สวัสดีครับก็มาเจอกับ episode นี้กันนะครับ episode นี้จะมาพูดถึงการหาตลาดใหม่หรือหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า Blue Ocean แล้ว Blue Ocean คืออะไรแล้วมันสำคัญยังไงเราสามารถที่จะ หาโอกาสยังไงจาก Blue Ocean ยังไงได้บ้าง แล้ว Blue Ocean เหล่านั้นมีจริงหรือเปล่า สิ่งนี้แหละเราจะมาพูดกันในคลิปตัวนี้ครับถ้ายังไงก็มาชมรายละเอียดกันได้นะครับ เรา ก็
We are local expert.
ให้ดูว่าสิ่งที่เราต่างตลาดตรงเนี้ยมันเป็นตลาดใหม่แค่ไหนตลาดใหม่ชลิปจะให้ข้อคิดอย่างหนึ่งครับตลาดใหม่อ่ะมีทั้งข้อดีข้อเสียครับตลาดใหม่เป็นตลาดที่คนไม่ค่อยทำแล้วเรามาทำต้องตั้งคำถามก่อนครับว่าทำไมธุรกิจตัวนี้คนไม่ทำต้องตอบให้ได้ครับเช่นยกตัวอย่างเอาให้เห็นภาพสมมุตินะหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านมุสลิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคนมุสลิมขายของที่คนมุสลิมกินไม่ได้เขาบอกเฮ้ยไม่มีคนมาขายที่เราเอาเราเอามาขายสรุปแล้วก็ที่มันไม่มีคนเอามาขายเพราะรู้อยู่แล้วว่าขายแล้วมันก็ขายไม่ได้ถึงมันจะเป็นตลาดใหม่มันเป็น blue ocean แค่ไหนมันก็ไม่มีลูกค้าบ่อปลาปลามันไม่กินอาหารประเภทเนี้ยถ้าปลากินผักแล้วเราเอาไส้เดือนไปใส่อะปลาไม่กินนี่แหละครับคือจุดที่บอกว่าตลาดใหม่ต้องคิดให้ดีครับว่าตลาดใหม่ตรงนั้นเพราะคนไม่ทำหรือคนไม่เห็นแต่ถ้าเกิดคนไม่เห็นยกตัวอย่างหมู่บ้านเหมือนเดิมไม่ใช่หมู่บ้านมุสลิมและเป็นหมู่บ้านอะไรก็ได้คนไม่ใส่รองเท้าเลยแล้วประเด็นก็คือว่าเราต้องการที่จะเอารองเท้าไปขายประเด็นต่อมาคือไปหาให้เจอครับว่าทำไมคนถึงไม่ใส่รองเท้าแปลว่าการที่เราเอารองเท้าไปขายในบ้านตรงนั้นมันก็มีหลายวิธีในการขายเราต้องเอา pain point เข้าไปจับครับถ้าชาวบ้านที่เขาอยู่ในหมู่บ้านนั้นน่ะเขาไม่รู้สึกว่าการไม่ใส่รองเท้าเป็น pain point เขาหรือพูดได้ง่ายก็คือฉันไม่ได้รู้สึกเจ็บเท้าเลยเวลาเดินแปลว่าอะไรครับเราเอาสิ่งที่เขาไม่ได้รู้สึกว่าเป็น pain point ไปพูดว่าเนี่ยนะถ้าคุณไม่ใส่รองเท้านะขาคุณด้านนะถ้าคุณไม่ใส่รองเท้านะคุณเดินแล้วขาเจ็บนะใส่รองเท้าแล้วมันจะทำให้นุ่มมันจะไม่เจ็บมันกลายเป็นว่าเราเอาสิ่งที่เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขามีปัญหาอยู่ไปพูดกับเขาแปลว่าอะไรปัญหาที่เราพูดกับเขามันเป็นปัญหาที่อีกคนนึงเจอแต่อีกคนนึงไม่ได้เป็นปัญหาขายให้ตายยังไงเขาก็ไม่ซื้อครับแต่ถ้าเกิดเราใช้อีกรูปแบบนึงล่ะก็คือว่าชาวบ้านเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินสมุนไพรบ้างเราก็อาจจะใช้วิธีการตรงที่ว่าขายสมุนไพรแถมรองเท้าแล้วก็ลองบอกว่าเนี่ยคุณเอารองเท้าไปใส่สิแล้วคุณไปเก็บสมุนไพรอ่ะมันก็จะทำให้คุณเก็บได้เยอะขึ้นเห็นไหมเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงเหรอวะฉันชอบกินสมุนไพรเรามาขายสมุนไพรแต่เราแถมรองเท้าและรองเท้านี่มันจะทำให้คุณไปเก็บสมุนไพรได้มากขึ้นชาวบ้านก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ธรรมดาแฮะแปลว่าฉันจะได้ของที่ฉันชอบกินเยอะขึ้นถ้างั้นฉันซื้อสมุนไพรร้านนี้ละกันร้านอื่นขายสมุนไพรเหมือนกันนะครับแต่ร้านเนี่ยแถมรองเท้าแปลว่าอะไรครับไม่รู้แหละขายราคาเท่ากันแต่ร้านนี้แถมรองเท้าฉันมาซื้อร้านนี้โดยที่ฉันยังไม่รู้เลยว่ารองเท้าฉันจะเอาไปทำอะไรแต่เราก็แค่บอกว่ารองเท้าเนี่ยคุณสามารถเอาไปเก็บสมุนไพรแล้วคุณจะเก็บได้มากขึ้นแปลว่าเดิมทีที่คุณเดินหนึ่งชั่วโมงมันจะทำให้คุณเหนื่อยแต่คุณใส่รองเท้ามันจะทำให้คุณเหนื่อยน้อยลงแปลว่าคุณทำงานได้เยอะขึ้นหรือคุณทำงานได้เร็วขึ้นไม่ต้องบอกอะไรลักษณะแบบนี้ให้เขาได้รู้ครับว่า มันทำงานให้เร็วขึ้นเพราะชาวบ้านเขาไม่ได้สนใจครับว่าว่าทำงานเร็วขึ้นทำงานได้เยอะขึ้นได้ของเยอะขึ้นเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่เขาไม่ได้อยากจะรู้เนี่ยแค่ได้รู้ว่าเขาเก็บสมุนไพรได้เยอะขึ้นแล้วเขาขายได้เยอะขึ้นแค่นี้ครับถ้าคุณใส่รองเท้านี้แปลว่าอะไรมันก็จะทำให้เราเริ่มขายรองเท้าได้คนก็จะแห่กันเฮ้ยเริ่มที่จะไม่เอาสมุนไพรแล้วครับเริ่มอยากจะซื้อรองเท้าครับหรือพูดง่ายๆครับมันก็จะอารมณ์ประมาณว่าคนมาซื้อขนมอ่ะแต่ไม่ได้อยากกินขนมอ่ะฉันอยากได้ของแถมในขนมอ่ะนั่นแหละคือของเล่นเด็กครับที่เขาเอามาล่อครับนี่แหละครับเอา pain point มาพูดครับย้อนกลับมาว่าตลาดที่เราบอกว่าเราจะทำตลาดใหม่ที่มันเป็น Blue Ocean อ่ะมันเป็น Blue Ocean จริงหรือเปล่ามันเป็น Blue Ocean เพราะคนรู้ว่าทำแล้วไม่เกิดหรือมันยังไม่มีคนเห็นก็ชลิปก็เอามาให้ดูครับว่าการที่ชลิปเอาเทคโนโลยีตรงนี้มาทำในสามจังหวัดมันมันไม่ค่อยมีคนทำธุรกิจลักษณะอย่างนี้เราก็เลยเอามาลองมาทำในสามจังหวัดแล้วมันก็พอเป็นไปได้
Our company is in Yala,
นี่ครับก็ เราบอกว่าเนี่ยเราก็มาจดใน บริษัทสามจังหวัดแต่ว่าชลิปอ่ะให้เห็นว่าเฮ้ยนี่มาจากสามจังหวัดนะมาจากยะลาประเด็นก็คือไอ้นี่มาเหนือชั้นมันมาจากยะลายะลามันทำอะไรได้วะเนี่ยคนข้างนอกเห็นว่ายะลาก็มีแต่แบบเหตุการณ์ไม่สนุกแต่ประเด็นคือเฮ้ยมันเอาของพวกนี้ไปลงไปไปเล่นได้เหรอไอ้นี่เราก็ให้เห็นว่าว่าว่ามันก็เป็นจุดที่เราลองเอาไปเล่นแล้วแล้วมันก็ได้ผลเห็นไหมมันก็เลยทำให้ชลิปก็อยู่หนึ่งในยี่สิบห้าที่มีโอกาสได้นำเสนอตรงนี้นี่แหละครับเราก็นำเสนอครับว่าเฮ้ย
and I There, supplier is also, and I hope you will see it.
เนี่ยเราไปลงใน ยะลานะพวกเราก็เป็น local expert นะ
What we hope, we gonna be a wholesale.
แล้ว เราอะสิ่งที่เราลงไปอะเราก็ขยับขยายไปเรื่อยเราจะขยายไปลักษณะไหนเราจะทำอะไรต่อบ้างตอนนี้เรามีอะไรแล้วสิ่งที่เรานำเสนออะเราจะไปยังไงต่อเนี่ยในที่นี้ชลิปก็บอกว่าเราก็จะเป็น wholesale เราจะช่วยเหลือซัพพลายเออร์จากข้างนอกที่อยากมาทำตลาดสามจังหวัดแต่เขามาทำไม่ถึงเพราะเขาไม่รู้จักตลาดหรือคนในสามจังหวัดอยากจะไปทำตลาดข้างนอกเราก็ช่วยขายให้โดยที่เราเป็นช่องทางในการหาตลาดใหม่ๆให้กับกลุ่มคนที่มีสินค้าและอยากขายและกลุ่มคนที่อยากจะซื้อของแต่ไม่มีโอกาสที่จะมาซื้อของชิ้นนี้นี่ครับเราก็เข้ามาเพื่อที่จะช่วยในส่วนเหล่านั้น
And reseller and halal logistic and omnichannel platform and
นี่ครับ ชลิปก็บอกแล้วเราต้องการที่จะ
multi-channel.
ครองตลาดไหนเป็น
And if you see a market size
หลักตลาดตรงนั้นเราจะไปยังไงเราจะ
in halal global is about
โตยังไงเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Blue Ocean ครับที่ชลิปได้มีการให้ตัวอย่างว่า Blue Ocean คืออะไรซึ่ง Blue Ocean ก็คือเป็นการที่เราหาตลาดใหม่แล้วไปหาโอกาสว่าตลาดเหล่านั้นมันสามารถที่จะทำธุรกิจยังไงให้แตกต่างจากคนอื่นได้บ้างเพราะว่าการที่เราไปทำในธุรกิจที่มีคู่แข่งอยู่เยอะมันก็จะทำให้เราอ่ะ มีความยากลำบากในการทำธุรกิจเนื่องจากพอมีคู่แข่งเยอะมันก็เลยทำให้เกิดสงครามราคาหรือมีการแข่งขันที่สูงซึ่งการที่เราไปหาตลาดใหม่มันก็เปรียบเสมือนเราไปหาที่ตกปลาที่ใหม่ที่ไม่ค่อยมีคนจะตกปลาเท่าไหร่นักแต่ปลาเหล่านั้นเป็นปลาที่เราสามารถที่จะเอามากินได้การที่เราไปเจอสถานที่เหล่านั้นและเราสามารถที่จะตกปลาโดยที่มีคนตกปลาน้อยมันก็จะทำให้เราได้ปลาเยอะขึ้นกว่าเดิมและ สิ่งที่เราจะไปหาบ่อปลาบ่อนั้นแหละครับ มันก็ต้องไปดูว่าทำไมบ่อปลาเหล่านั้นคนถึงมองไม่เห็น เพราะคนไม่เห็นโอกาสหรือโอกาสเหล่านั้นมันไม่มีอยู่จริง ซึ่งตรงนี้แหละครับมันก็จะเป็นคลิปที่ Sararif เอามาพูดให้กับทุกคนได้มารู้จักกับคำว่า Blue Ocean กันนะครับ ถ้ายังไงคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกับเพจ Sararif แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบเนื้อหาก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ใน YouTube กันด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์และแชร์บน Facebook และกด Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ